สวัสดีครับ ถ้าจะพูดถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะมีอายุยาวนานนะครับ ถ้าเราไป ดูจากหลักฐานที่เขาค้นพบนะครับ เช่นการค้นพบกระดูก ค้นพบฟันมนุษย์โบราณนะครับ ที่ถ้ำ วิมานนาคินนะครับ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ก็วิเคราะห์อายุแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนปีนะครับ ก็จะเป็น มนุษย์ในยุคที่เรียกว่าเป็นยุคหินเก่านะครับ ยุคหินเก่าก็คือยุคที่เริ่มนับ มาตั้งแต่นู่นแหละครับ สองล้านห้าแสนปีถึง หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ที่ผ่านมานะครับ สองล้านห้าแสนปีถึง หนึ่งหมื่น ปีนี่เป็นยุคหินเก่านะครับ คือก่อนที่จะมีการบันทึกประวัติศาสตร์เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ พวกยุคหินเก่าหินใหม่ ยุคสำริดยุคเหล็กนะครับ มันมันแบ่งเป็นยุคยุคนะครับ ยุคหินเก่าก็เป็นยุคที่ใช้เครื่องมือหินต่างๆนะครับ แล้วก็มีการพบเครื่องมือหินที่ เขาป่าน้ำอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ก็มีอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนปี หรืออาจจะเป็นล้านๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสอดคล้องกับการค้นพบ ฟันมนุษย์หนึ่งล้านแปดแสนปีที่ว่านะครับ แล้วก็ เครื่องมือหินที่พบที่ลำปางเนี่ยก็มีอายุอยู่ในยุค หินเก่าเลยแหละครับ ก็คือ สองล้านห้าแสนปีถึง หนึ่งหมื่น ปีนะครับ มันมันสอดคล้องกันนะครับ ข้อมูล การค้นพบฟันมนุษย์แล้วก็เครื่องมือหิน การใช้หินมาทำเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ในการตัดไม้ ถากถางไม้นะครับ ผ่าไม้ทำฟืนทำบ้านเรือน ทำเครื่องมือทางการเกษตรนะครับทำอาวุธก็ตามนะครับ ก็จะมี ใช้หินนะครับ ใช้หินเป็นหลัก จะเห็นว่าเดิมเนี่ยมีมนุษย์อยู่ดินแดนประเทศไทยนี้นานแล้วแหละครับ เป็นล้านๆเป็นแสนปีนะครับ แล้วคนพวกนั้นก็น่าจะสืบทอดมีลูกมีหลานเติบโตกันมา จนถึงทุกวันนี้นะครับ น่าจะไม่มี ก็น่าจะมีบ้างที่มีโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดล้มตายกันไป แต่คงน่าจะไม่หมดนะครับ น่าจะมีสืบเชื้อสายมาบ้างนะครับ แล้วก็มีคนไทยจำนวนหนึ่งซึ่งอพยพมาจากที่อื่นนะครับ ก็มารวมตัวกันเป็นประเทศไทยอย่างทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีแผ่นดินอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะสูญเสียไปบ้างจากการ ล่าอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจในอดีต แต่ก็ยังมีแผ่นดินนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาส่วนที่เหลือนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ แผ่นดินนี้มีความเป็นมา ยาวนานเกินแปดแสนปี พบเครื่องมือหิน ที่บ้านแม่ทะ จังหวัดลำปางของประเทศไทย เป็น เครื่องมือหิน ที่จะบอกว่า มีคนไทยอยู่มา ตั้งนานแล้ว ก่อนที่จะมีสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรี มาจนถึงวันนี้คือเมืองบางกอก แผ่นดินนี้เหลืออยู่เท่านี้ เราสูญเสียมามากมายยุคจักรวรรดิละอาณาจักร เรากล้ำกลืนฝืนทนกันมาเท่าไหร่ วันนี้ไทยจะไม่ทน ให้ใครมาแย่งดินแดน รวมพลังแน่นแฟ้นทั้งแผ่นดิน รวมปกป้องแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ รวมหยุดภัยคุกคามแผ่นดินไทย แผ่นดินนี้เหลืออยู่เท่านี้ เราสูญเสียมามากมายยุคจักรวรรดิราอาณาจักร เรากล้ำกลืนฝืนทนกันมาเท่าไหร่ วันนี้ไทยจะไม่ทน ให้ใครมาแย่งดินแดน รวมพลังแน่นแฟ้นทั้งแผ่นดิน รวมปกป้องแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ รวมหยุดภัยคุกคามแผ่นดินไทย วันนี้ไทยจะไม่ทน ให้ใครมาแย่งดินแดน รวมพลังแน่นแฟ้นทั้งแผ่นดิน รวมปกป้องแผ่นดินไทย ให้คงอยู่ รวมหยุดภัยคุกคาม แผ่นดินไทย